เซตภาพน่ารัก น้องกวิน ลูกแม่ริต้า พ่อกรณ์แปลงร่างเป็นแบทแมนตัวน้อย หล่อมาก ต้องบอกค่ะว่าน้องกวินหนุ่มน้อยวัย 4 เดือน ลูกชายสุดที่รักของนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่น กับพ่อกรณ์ณรงค์เดชที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้ว จากภาพตั้งแต่แรกคลอด ออร่าความหล่อปรากฏชัดเจนมากๆ เรียกว่าโตขึ้นหากเข้าวงการบันเทิงเหมือนคุณแม่ บอกเลยค่ะว่าบทพระเอกรออยู่เลยนะจ๊ะ และภาพล่าสุดของน้องกวิน เป็นภาพที่น่ารักมากๆ จากฝีมือของพ่อกรณ์ได้แปลงโฉมลูกชายตัวน้อยด้วยชุดแบทแมนของเด็ก พร้อมกับใส่เพลงประกอบมนุษย์ค้างคาวของพี่ติ๊กชิโร่เข้าไปด้วย คลิปดังกล่าวทั้งภาพและเพลงนั้นโดนใจจริงๆเลยค่ะ ทำเอาเหล่าแฟนคลับพี่ป้าน้าอา เห็นแล้วอยากเข้าไปอุ้มเลยทีเดียวค่ะ